สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ วันนี้มาเจอกับ MAYSA THAILAND แล้วนะคะ วันนี้นะคะในช่วงของ โควิด -19 นะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะ เมย์จะมาสาธิตการทำผมเนาะวันนี้ไม่ได้แต่งหน้านะคะ โอกาสดีโอกาสงามนะคะ มีคนขอมาเยอะมาก บอกว่าจะ ขอสาธิตการทำผมให้ดูหน่อยนะคะอ่ะวันนี้ได้ฤกษ์ดีแล้วนะคะ วันนี้จะให้นะคะน้องเบียร์นะคะ ซึ่งเป็นช่างทำผมนะคะ มาสาธิตการทำผม มวยนะคะ มวยผมนะคะ ไม่สูงไม่ต่ำนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยเนาะขอให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ในช่วงระหว่างนี้นะคะ ออกไปไหนก็ ใส่แมสนะคะ ใช้เจลนะคะ ล้างมือนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะคะ เชิญชมค่ะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาทำผมให้ดูนะคะ เป็นมวยกลางนะคะ ไม่ต่ำไม่สูงเนาะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ในการเกล้าผมนะ คือการ เตรียมผมนะคะ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ย โคนไม่ตรงเนี่ย เราต้องได้ให้ตรงก่อนเนาะ นะคะ แล้วก็แบ่งผมนะคะ เป็นส่วนด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังนะ สิ่งสำคัญนะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ การยีนั่นเองนะคะ พยายามยีนะคะ ให้โคนอยู่นะ ถ้าเกิดว่ายีนะคะ ให้โคนอยู่แล้วเนี่ย เวลาเราจัดทรงเนี่ย มันก็จะง่ายนะคะ ผมจะไม่รีบแบนนะคะ จนเกินไป สเปรย์ก็สำคัญนะคะ สเปรย์เนี่ย เรา มีไว้เลยนะคะ แบบพยุงนะคะ เรียกว่าแบบพยุงผม กับแบบทำให้ผมอยู่ตัวนะคะ นะคะ ได้แล้วนะคะ เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็มัดรวบเลย ทรงนี้เป็นทรงที่ง่ายมากนะคะ จะเอาไปทำให้กับ คุณแม่ก็ได้นะคะ ออกงานนะคะ คุณเพื่อนออกงานก็ยังได้นะคะ สำหรับใครที่หน้าผากเนี่ยไม่ หน้าผากยังไง หน้าผากกว้างอะ หน้าผากกว้างเกินไปก็เก็บช่อหน้าไว้หน่อยนะคะ ไว้ทำปอยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ มีก็ เก็บ หมดเลยนะคะ แล้วก็แบ่งนะคะ ช่อผม ออกมานะคะ ทั้งหมด 6 ช่อนะ นะคะ หรือนะคะ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองโอเคแล้วนะคะชำนาญแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเก็บทีละช่อทีละช่อได้เลยนะคะ ไขว้กันนะคะ ง่ายๆเห็นไหม ไขว้กันนะคะ ขวาไขว้ซ้ายเริ่มจากด้านบนนะคะ ซ้ายไขว้มาขวานะคะ ง่ายๆเนาะ คล้ายๆตักกร้อนะคะ แต่ว่าอันนี้ เราจะ ทำ แบบอย่างง่ายนะคะ คือมี เห็นไหมไขว้ไปไขว้มาแค่นั้นเองนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะในการทำผมก็คือการยีผมนะคะทำยังไงก็ได้นะคะ ให้ผมมีความเบานะคะ เห็นไหมเสร็จแล้วไขว้ไปไขว้มาง่ายไหมคะง่ายนะคะ เทคนิคนะคะ เทคนิคในการทำทรงผมให้สวยนะคะ ก็คือการยีผมและสเปรย์นะคะ การยีผม การเตรียมผมต่างๆนะคะ ให้มีความเบานะคะ และฟุ้งนะคะ เห็นไหม ยีแล้วก็หวี ยีแล้วก็หวีนะคะ เห็นไหมได้เห็นไหมคะ เห็นไหมได้แล้ว แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเก็บรายละเอียดนะคะ เวลาขึ้นทรงนะคะ พยายามมองซ้ายมองขวานะคะ มองด้านหน้ามองด้านหลังนะคะ ว่ามันมีความ balance กันอยู่หรือเปล่านะคะ หลังจากที่เช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ติดเครื่องประดับเนาะ ก็หลักการในการดูเครื่องประดับนะคะ ก็ต้องดูชุดเป็นหลักเนาะ ว่าเราจะใช้เครื่องประดับแบบไหนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ใช้เป็นมาลัยนะคะ สำหรับทรงผมชุดไทยนะ เห็นไหมพอติด มาลัยปุ๊บนะคะ เราก็ รู้เลยว่าชุดจะเป็นชุดอะไร ก็เป็นชุดไทยนะคะ ถูกนะคะ โอเค แล้วก็เช็คความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังทำไม่ได้นะคะ เราก็ลองดูวิดีโอซ้ำๆนะคะ ทุกทรงนะคะ ผมทุกทรงเกิดจากการฝึกฝนนะคะ ใครยังไม่ชำนาญให้ฝึกนะคะ ฝึกเดี๋ยวก็จะเป็นเองค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ